ตอนนี้เท่ากับเรายิงโฆษณาไปทั่วทุกพื้นที่ประเทศไทย ยกเว้นจังหวัดอะไรลูก
จังหวัดเลย
จังหวัดเลย ไม่รวมคืออะไร ตอนนี้นะคะ รวมคือการปักหมุดเจาะจงลงพื้นที่ให้โฆษณานำส่งในเขตพื้นที่ที่เราเลือก ส่วนไม่รวมคืออะไร
อืม
ส่วนไม่รวมคืออะไรนะ เดี๋ยวนะ เราต้องมาตั้งหลักที่ประเทศไทยก่อนเสมอ ครูก็จะพิมพ์ไทยก่อนปึ้ง ไม่รวมคือตรงกันข้ามลูก เราต้องติ๊กไม่รวมก่อนนะคะ ติ๊กไม่รวมก่อนนะคะ
ค่ะ
ค้นหาตำแหน่งที่ตั้ง อ่ะ สมมุตินะคะ ไม่รวมตรงกันข้ามก็คือการตัดพื้นที่นั้นออก ไม่ให้โฆษณานำส่งไปยังพื้นที่ที่เรากำหนด สมมุติว่าจังหวัดเลยน้ำท่วม ครูก็พิมพ์ไปเลยเลยนะคะ ตัดเลยออกเลย เห็นไหมคะ ตอนนี้เท่ากับเรายิงโฆษณาไปทั่วทุกพื้นที่ประเทศไทย ยกเว้นจังหวัดอะไรลูก
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยนะคะ สมมุติว่าน้ำท่วมนานอ่ะ scope ตรงนี้สามารถยืดย่อขยายได้เหมือนกันอ่ะใส่ไปเลย 80 กิโลเมตร พื้นที่ตรงนี้จะไม่เห็นโฆษณาของเรา บางคนเอาไปปรับใช้กับ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีนะ เพราะบางคนบอกว่าครูคะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยค่าขนส่งแพงเหลือเกิน ลูกค้าปฏิเสธรับของ ฉะนั้นเราก็สามารถพิมพ์จังหวัด 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตัดออกไม่ให้เขาเห็นโฆษณาของเรา แต่บางคนนะ บางคนก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส บวกราคาสินค้าเข้าไปไว้ในราคาส่งเลย แล้วก็บอกว่าขายราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศ เห็นไหมลูก อย่างนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่เราปรับใช้เลย แต่ว่าถ้าบางคนบอกว่ามันแพงเกินไปเราก็ตัดออกก็ได้ ฉะนั้นเอาไปตัดพื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้โฆษณานำส่ง อย่างเช่นพื้นที่นั้นเป็นแม่ทัพแม่ทีมนะคะ หรือพื้นที่ตัดขาด อย่างเช่นน้ำท่วมไฟไหม้อะไรแบบนี้เราก็ไม่ต้องให้เขาเห็นโฆษณาของเรา เพราะถ้าเขาเห็นเขาก็ซื้อไม่ได้ขนส่งเข้าไปไม่ได้แบบนี้นะคะ